สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูน้องนู๋ดีซื้อของจะเตรียมไปจัดงานวันเกิดที่โรงเรียนพรุ่งนี้นะครับ ได้อะไรบ้างเอ่ย
นัด
ไหนเรามาดูซิน้องนู๋ดีได้อะไรมา โอ้แตงโมมันใหญ่มาก มันเท่าอะไรแตงโมอ่ะ ได้แตงโมด้วยได้แอปเปิลด้วย
ไอ้เดี๋ยว
อะโวคาโดด้วยอ๋อพรุ่งนี้จะไปเลี้ยงเพื่อนๆ อันนี้คืออะไรเอ่ย
นัดพี่นัท
ฮะ
พี่นัท
โดนัทนะครับ พอดีเขาจะไปจัดงานวันเกิดน้องนู๋ดีวันที่19 นี
เค้กอีกนะเค้กอีกแถว
เค้ก พอดีงานวันเกิดน้องนู๋ดี19กรกฎานี้นะครับ นี่ของที่เขาจะไปเลี้ยงเพื่อนๆนะครับ ไปแล้วนะครับ
จะถ่ายกระเป๋าฉันนะกระเป๋าฉันไม่ใช่ของกินนะ
อะไรนะ
จะถ่ายกระเป๋าฉันนะกระเป๋าฉันไม่ใช่ของกินนะ
ฮะอะไรนะ
อย่าถ่ายกระเป๋าฉันนะกระเป๋าฉันไม่ใช่ของกินนะ
แล้วนี่มันคืออะไร
ของกิน
ของกิน อันนี้จะเอาไปไหนอ่ะ
อยากกินฉันนะ
จะไปเลี้ยงเพื่อนๆที่โรงเรียนใช่ไหม
ใช่ไป
อ๋อ อันนี้นะครับ พี่น้องครับ จะ ไปตลาดมานะครับเนาะ พอดี เพิ่นจะเอาไปเลี้ยงเพื่อนๆในห้องของอนุบาล3ที่โรงเรียนอนุบาลอภิ สุพิชยาครับ นี่นะครับ ไปเลี้ยงเด็กๆ เลี้ยงเพื่อนๆเขาแหละครับ จัดปาร์ตี้โดนัทครับ สำหรับ EP นี้ครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่รับชมครับ เดี๋ยวจัดของใส่น้องนู๋ดีกันวันที่19กรกฎาคมนี้วันเกิดน้องนู๋ดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ